ครับผม
เอาละครับ กับประเด็นที่เป็นที่น่าจับตามองของคนในสังคมเป็นอย่างมากนะครับ แล้วคนก็ตกอกตกใจกัน บางท่านก็บอกว่า เออ พอจะรู้ว่ามันมีการเรียกรับเงินอยู่บ้างแหละ แต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ อาจารย์มองเรื่องการเรียกรับส่วย เรียกรับผลประโยชน์ของคนใหญ่คนโต ซึ่งมีอำนาจในการดูแลผืนป่าเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะ
โล่ง โล่งใจ
โล่งใจเหรอฮะ
อืม ที่ผ่านที่
ทำไม
ที่อธิบดีรัชดาโดน โดนอย่างเงี้ยไปซะได้ เพราะว่านักอนุรักษ์อย่างผมเนี่ย
ครับ
เครียดกับเรื่องนี้มานาน
<chuckles>
เครียดเครียดกับอธิบดีรัชดามานานมาก
เออ
เพราะว่า
อุ๊ย
ได้ยินแต่ข่าวไง ได้ยินแต่ข่าวแล้วก็เราก็ทนเห็นการทำงานในกรมนี้ที่มันแย่ลง
อ๋อ
แย่ลงทุก ทุกวันเนี่ย
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของ คนนี้ไปซื้อตำแหน่ง คนนี้ไปขายอะไรก็ได้ยินเรื่องมา มันก็เป็นซองไง มันไม่ได้มีหลักฐานโอนเงิน มันไม่มีทำงานไม่ดี เอาเอาอะไรนะ
อา
เอาเงินตัวนี้ไปกี่ล้านบาท แล้วทำงานไม่สำเร็จ อย่างนั้นมันได้
ครับ
อันนี้มัน มันเป็นเรื่องของตัวบุคคลต่อตัวบุคคล แล้วก็
อืม
คนที่เรารู้จักว่าเป็นคนเก่ง คนใช้ได้ ทำงานอนุรักษ์อยู่อุทยานนั้นอุทยานนี้ ก็โดนย้ายตลอด
ครับ
ผู้อำนวยการที่เราเคยไปประสานงานเพื่อพัฒนาสนับสนุนกัน
อืม
ก็โดนย้ายตลอด
อืม
ในต่างจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักบริหาร ผู้อำนวยการส่วนต่างๆที่เราเคยแบบเข้าไปช่วยกันทำงาน ก็โดนย้ายหมด
ครับ
เป็นใครก็ไม่รู้แหละ
อืม
เกือบ
เออ
เกือบทั้งระบบเลย ผมทำงานกับเขามายี่สิบ
ครับ
ปีเนี่ย วันนี้ เอ้ย ทำไมเราไม่รู้จักคนที่ทำงานเป็นบริหารอุทยานแห่งชาติเลย
ครับ
เออ ก็ ก็รู้ว่ามันไม่ดีอ่ะ แต่มันก็พูดอะไรไม่ได้ เพราะว่ามัน มันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรใช่ไหมฮะ
อืม
พูดไปก็เดี๋ยว
ครับ
ก็เอาหลักฐานมาสิ ก็เหมือน เหมือน
เออ
เหมือนที่ท่านปลัดบอกอ่ะ ท่านปลัดก็บอกไม่เคยรับรู้เรื่องนี้ ดังนั้นเอาหลักฐานมาสิ ไอ้ผมก็รับรู้เรื่องนี้มาตลอด
ครับ
ไม่มีหลักฐานนะนะฮะ
เออ
แต่ว่าเราเนี่ยเป็นห่วงป่า
อืม ๆๆ
เป็นห่วงกรม เป็นห่วงพรรคพวกเพื่อนฝูง เป็นห่วงพี่ห่วงน้อง
ครับ
ที่เคยทำงานด้วยกันมา แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าอนาคตมัน มันแย่อยู่แล้ว
อืม <tsk> เอ๊ะ
นะครับ
มีมีคนก็บอกว่า
ก็ก็ก็ดีโล่งใจ ต้องบอกว่าโล่งใจไป
ครับ
ไปเปราะหนึ่ง
อา ๆ ๆ เพราะว่าอธิบดีก็ยังปฏิเสธอยู่
เพราะว่า ก็ ก็ขอให้ท่านรัชดาท่านไปทำอย่างอื่นเถอะ ผมไม่ได้โกรธแค้นอะไรกับท่านหรอก แต่ว่ากรมอุดเนี่ยมันสำคัญสำหรับผมนะ
ครับ
ไอ้กรมเนี้ยเราก็เป็น
อาครับ
เป็น เอ็น จี โอ ด้านอนุรักษ์ เราก็ไม่สามารถเข้าไปไล่จับพรานได้เอง
อืม
ไปแก้ปัญหาโน้นนี่เอง ก็ได้แค่ไปสนับสนุนให้เขาทำไง เขาขาดเขาเหลืออะไรผมก็เข้าไป แต่ตั้งแต่ท่านมาเข้ามาเนี่ย
ครับ
ผมก็
เป็นยังไงครับ?
ผมเข้าไปอย่างนั้น คือ คือก็ไม่มีอะไรเจอกันก็ยกมือไหว้ ผมเจอท่าน สองสาม ครั้งในที่ประชุมผมเป็นกรรมการอุทยานแห่งชาติไง
อา ครับ
ก็ ก็หวัดดี ท่านก็ไม่ได้พูดอะไรด้วยอ่ะ ไม่ได้เปิดว่า
อาอาจารย์
เออมาคุยกัน
ครับ
มาช่วยกันทำงานอะไรเงี้ย ไม่ช่วยก็ไม่ช่วย
<chuckles>
ผม ผมก็ ผมก็ไม่ค่อยอยากช่วยท่านอยู่แล้ว
<chuckles>
ผมก็ถอยออกมา เพราะว่าไม่รู้จักกัน
<chuckles> อ๋อผมผมถามเพิ่มเติม
เพราะว่าท่านไม่เคยเข้า เข้ามาทำงานไง
ครับ ผมถามเพิ่มเติมได้ไหมอาจารย์ว่า ตั้งแต่ที่คุณรัศดามารับตำแหน่งอธิบดีเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับท่านก่อนเนี่ย
เออ
มันมี มีความเหมือนหรือต่าง อะไรมันเปลี่ยนไปครับ?
มันยังไม่เปลี่ยนหรอกนะฮะ ระบบมันใหญ่ นี่มันเก้าเดือน
ครับ
สิ่งที่เปลี่ยนก็คือหัวหน้าเปลี่ยน
อืม
สิ่งที่เปลี่ยนก็คือระบบต่างๆที่ ที่คนเก่าเขาเซตไว้เนี่ย เขาปฏิรูปไว้ทั้งหมดเนี่ย มันทำท่าจะลดประสิทธิภาพลง
ครับ อื
แต่มันก็ไปวัดไม่ได้ไง
ม
เพราะว่าโครงสร้างเดิมมันยังพอใช้ได้อยู่
ครับ
นะฮะ คือ
อืม
อะไรมันก็มี แต่ว่าอันแรกเลยเนี่ยนะฮะ เริ่มปัญหามาเนี่ย งบประมาณมันไม่มี งบประมาณที่ใช้จ้างผู้พิทักษ์ป่ามันลดลง
ครับ
เอ้เราก็ เอ๊ะ ทำไมปีนี้ ปีที่แล้วลด เราก็ทำหนังสือไปถึงท่านนายกของงบกลางมา คุณวราวุธก็ต้องไปขอ
อืม
ปีนี้ลดอีก เรื่องอาหารสัตว์ป่า
เออ
มันก็มีวิกฤตเพราะมันมีโควิด
ใช่ครับ
ปีนี้มันทำไม
อืม
ทำไมท่านไม่ไปดูแลลูกน้องไม่ไปอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ดูอยู่นะฮะ
เออ
แล้วก็เรื่องระบบงานลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ตอนแรกมันคึกคักมากเลย เราไปที่ไหนก็มีการรายงานผลมีอะไร มาที่ศูนย์ควบคุม
ครับ
วันนี้มันก็ได้ยินแต่ข่าวว่า เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเดินกันแล้วในอุทยานลดจำนวนลงอะไรแบบนี้
อืม
แต่มันไม่มี ผมไม่สามารถเข้าไปหาหลักฐานอะไรได้นะ
ครับ ๆเออ
เออเออ เออ แล้วผมก็ไม่ได้เข้าไปอุทยานไหนเลยช่วงนี้นะครับไม่
ครับ
ไม่ค่อยได้ไป
อืม
ก็ไปนิดๆหน่อยๆ คือ
ครับ
คือเราก็รู้สึกว่าคนที่เราเคยทำงานด้วยเนี่ย อยู่ดีๆมันหายวับไปแล้วก็
<chuckles>
มีคนที่ไม่เคยทำงานอุทยาน แต่เขาเคยทำงานส่วนอื่นๆเนี่ยเข้ามานั่งเต็มไปหมด
อื
นะฮะ แต่อย่างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านี่ยัง
ม
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ผอ.ชัยวัฒน์แกบอก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อันนี้ยังไม่ย้าย
ครับ
ไม่ค่อยย้าย
อ๋อ <chuckles> อาจารย์
ยังอยู่ผมก็ยังไปทำงานกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเยอะหน่อย
ครับ ๆ อาจารย์ครับ เขาว่ากันว่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย ถือว่าเป็นกรมที่ทรงอิทธิพล เป็นเบอร์ หนึ่ง ทุกคนอยากจะได้กรมนี้ อาจารย์มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าครับ?
ถ้าในกระทรวงก็ใช่ไง
อืม
แต่ในกระทรวง กระทรวงทรัพย์มันเกรด ซี นะ นักการเมืองเขาไม่ค่อยเอา
<chuckles> ครับ
คุณวราวุธมี
เออ
สิบสอง เสียงอะไรได้
อา ใช่ ใช่ครับ
เออ น้อยคุณวราวุธนี่มีเสียงน้อยสุด
ครับ ครับ เออ
อืม
แล้ว แล้ว แล้วการที่จะขึ้นมาเป็นเบอร์ หนึ่ง ของ อ่า กระทรวง เอ่อ ขออภัย ของกรมเนี้ย การที่จะมาเป็นอธิบดีเนี่ย ได้ข่าวว่าก็ต้องแข่งขันกันสูงใช่ไหมครับ?
ก็วิ่งกันเยอะอะ คือ คือแข่งสูงไม่สูงไม่รู้
<chuckles> รุ่น
เพราะว่าอย่าลืมว่าคนเก่าเนี่ยเขาอยู่มาหกปี
ครับ
ไม่เคยมีใครทำสถิติอยู่หกปีได้เลยไง เมื่อก่อนนี้ผมทำงานเข้ามา
อืม
ยี่สิบ ปีเนี่ย บางทีมา แปด เดือน ปีครึ่ง สอง ปี คนเก่าเขาอยู่มาหกปีก็เลยไม่รู้ที่แล้วแล้วมาเขาแข่งกันสูงเปล่า ครับก็เพิ่ง
อ๋อ
ก็เพิ่งมาคุณรัชดามานี่แหละ
ครับๆ
มันก็ไม่ได้สูงเสริงอะไรหรอก มัน มันมีเวของมันอยู่
ครับ
มันมีเวของมันอยู่
อืม
อืม
อา อาจารย์มี มีคนเขาบอกว่า อ่า อย่าง อย่างกรม อ่า โอเค กรมนี่เป็นเบอร์ หนึ่ง ใน ในกระทรวงนี้ แล้วก็มีแบ่งอีกนะอาจารย์ว่า
คือ เบอร์เบอร์ หนึ่ง คือ หนึ่ง พื้นที่ดูแลมันเยอะ งบมันน่าจะสักเท่าไหร่อ่ะ
อา
ผมไม่รู้งบ งบกี่บาทไม่ได้ตาม
ครับเออ
นะ ไม่ ไม่ได้ตาม
แล้ว
ก็น่าจะเป็นหลักหลายหลายพันล้านมั้ง
ใช่ครับ ๆ แล้วแล้วมี
เออนะ แต่ยกงบเนี่ยเยอะที่สุดอยู่แล้ว
มีมี
พื้นที่เยอะที่สุด
ครับ
ช่องทางการอย่างว่าเยอะที่สุด
อืม มันทั่วประเทศ เออ
มัน มันเป็น อย่าลืมว่าเดี๋ยวพื้นที่กี่ พื้นที่ที่เขาใช้กฎหมายโดยอธิบดีคนนี้ดูแลเนี่ย
ครับ
มันคือพื้นที่อุทยานแห่งชาติกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตห้ามล่าสัตว์ป่า ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ประมาณ แปดสิบ ล้านไร่หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศไทย หนึ่งในสี่นะ ไม่มีกรมไหนดูแลพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้
ครับ ใช่ครับ
นี่หนึ่งในสี่
เออ
แล้วก็นี่คือทรัพยากรที่เป็นครีมเป็นชั้นหนึ่ง ก็คือภูเขาที่สวยที่สุด แม่น้ำสวยที่สุดต้นน้ำใหญ่ที่สุด
อืม
ขอบชายทะเลที่ดีที่สุด
ครับ
อยู่ที่กรมนี้ทั้งหมดเลยนะ ที่ต้องดูแล
อืม ครับ
ดังนั้นไอ้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อนาคตลูกหลานเราน้ำจะมีใช้น้ำจะท่วม อะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ย กรมเนี้ยถ้าดูแลไม่ดีเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
นะฮะทรัพยากรคือกรมนี้
ครับ
คนยังเข้าใจว่าป่าไม้ทำลายตัดไม้ทำลายป่าอยู่กรมป่าไม้ ไม่ใช่ กรมป่าไม้ไม่มีป่าแล้ว เหลือนิดเดียวเนี่ย กรมอุทยานนี่แหละ หนึ่งในสี่ของประเทศก็ยังเป็นป่าเลย
ครับ
ป่าเขียวๆเลยป่าเลย ไม่ใช่เขาหัวโล้น
อืมๆ
อืม
ครับ อาจารย์ครับ มีคนบอกว่าใน ในกรมเนี้ย ก็ที่เขาวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งกัน หรือว่าต้องพยายามประมูลให้ได้อยู่ตรงนั้นตรงนี้ บางคนก็บอกว่าที่ภาคใต้เนี่ย โดยเฉพาะทางทะเลเนี่ย ถือว่าแย่งกันอุตลุดที่สุด เพราะว่าเป็นตัวทำเงิน นักท่องเที่ยวมาเยอะ อันนี้จริงเปล่าครับอาจารย์?
จริง เคยจริง
อืม
เคยจริงแล้วก็
เคยจริงเหรอ?
แล้วก็ไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ แล้วก็มาจริงอีกแล้ว
<chuckles> ยังไงครับ?
เออ คือ คือ คือก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้หมายถึงว่าตอนผมหนุ่มๆเนี่ย ให้ใครไปอุทยานแห่งชาติทางทะเลไม่มีใครไปหรอก
ครับ
สักยี่สิบปีอารมณ์นี้
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อน
ครับ
ก่อนนี้ ก่อนนักท่องเที่ยวจีนจะมาเนี่ย มันไม่ได้บูมขนาดนี้ คนไทยเองก็ไม่ได้บ้าไปท่องเที่ยวอะไรริมทะเลใช่ไหม
ครับ
บ้าธรรมชาติเนี่ยก็เกิดขึ้นมาสักยี่สิบห้าปีเนี่ยขับรถออกไปเที่ยว
อืม
จีนเปิดประเทศนักท่องเที่ยวเข้ามาฝรั่งเข้ามาเที่ยวไทยเนี่ย เนี่ยอารมณ์ยี่สิบ ยี่สิบห้าปีนะเมื่อก่อนมาบางแสนมาพัทยาแล้วมันก็เละใช่ไหมก็เฮ้ยไปอันดามันนี่ไปซีมิลันนี่คุณอ๊อฟอายุเท่าไหร่เนี่ยโตขึ้นมาได้ยินอันดามันเนี่ยลองนึกถึงใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
อันดามันโหมัน First Class ดังนั้นเนี่ย
อืม
สุรินทร์ซิมิลันแล้วก็เกาะพีพีหลังสึนามินี่เองนะครับ
ใช่ครับ
ก็เออก็ก็มันก็บูมขึ้นมา ดังนั้นเนี่ย
อืม
เอ่อพอบูมขึ้นมาเนี่ยหัวหน้าที่เมื่อก่อนไม่มีใครไปหรอกอยู่ไกลมีพายุ ไม่อะไรก็ก็กลายเป็นว่ามันมันมีตั๋ว ที่มัน
อ๋อ
เออมันมีค่าเข้าคนไทยเท่าไหร่อ่ะสองร้อยฝรั่ง
อา ใช่ครับ
สี่ร้อย แล้วมันมาทีเป็นรถทัวร์ทัวร์จีนมาเป็นลำเรือบินวันละกี่ลำ ใช่ไหมฮะเพื่อจะไปเห็นซิมิลันเนี่ยใช่ไหมเพื่อจะไปเกาะพีพีเพื่อจะไปอ่าวมาหยา
ครับ
เพื่อจะไปตะลุเตาใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เออมันก็แบบอ่าวพังงานี่เรือโอ้โหวิ่งกัน เยอะแยะนะฮะดังนั้นเนี่ยอ่าพวกเนี้ยอุทยานพวกเนี้ยเป็นอุทยานที่มี
อืม
รายได้เยอะรายได้เยอะมันก็มีช่องทางหาผลประโยชน์ทั้งว่าถ้าคุณเป็นหัวหน้าปุ๊บ
ครับ
คุณไปเปิดร้านอาหารสวัสดิการอ้างว่าให้ คนที่ไปเที่ยวได้กิน แต่ว่าผลประโยชน์ของการขายอาหารนะมันไม่ได้เป็นเรื่องของ
ครับ
ของกรมอุทยานได้นะ
อืม
มันเป็นเรื่องของเช่นถ้าร้านสวัสดิการก็มีหัวหน้ากับ กลุ่มธุรกิจในนั้นทำใช่ไหมอย่างเงี้ยมันก็มันก็มันก็มีผลประโยชน์ทุกๆอย่าง
ครับ อืม
แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องค่าตั๋วอย่างเดียวคือสมมุติว่าก็อ้างกันตลอดว่าอุทยานแห่งชาติทางทะเลเนี่ยสมมุติเรือเข้ามาสองร้อยคนเป็นเรือใหญ่จะเข้ามาดูปะการังเนี้ย
ครับ
เราจะฉีกตั๋วห้าสิบได้ไหมอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเรามาเคลียร์กันว่าเท่าไหร่ดีโดยไม่ต้องฉีกตั๋วสมมุติคุณออฟเป็นนักท่องเที่ยวคุณออฟอยากได้ตั๋วไหมมาเป็นทัวร์เนี่ย
ครับ อืม
ถ้ามาคนเดียวเราอยากได้ตั๋วเก็บเป็นที่ระลึกนึกออกไหม
เออ ใช่ครับ
ถ้ามาเป็นทัวร์เนี่ย นะมันก็มาสองร้อย ไกด์ก็เป็นคนคนจัดการใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้เงินส่วนต่างพวกนี้มันก็เป็นเงินบริหารจัดการได้ของหัวหน้า
อืม
ซึ่งหัวหน้าอาจจะเอาไปเองหัวหน้าเอาไปแบ่งสำนักบริหารหัวหน้าไป ให้กับคนที่เขาอุตส่าห์ให้มาเป็นหัวหน้าอันนี้ไม่มันไม่มีหลักฐานอะไรนะแต่ว่าก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อมันเปิดมาขนาดนี้มันก็เป็นอารมณ์เนี้ย
อืม อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
ทั้งประเทศเนี่ย อุทยานที่มันสมมติสิบอันดับแรกเนี่ยก็มีพีพีมีซิมิลันมีเขาใหญ่มีเอราวัณมีอินทนนท์
ครับ อ๋อ
แก่งกระจานนี่ไม่ติดอ่ะแก่งกระจานนี่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่า
อืม ๆ ครับ
ประมาณเนี้ยมีอยู่ top สิบอยู่สิบแห่งเป็นอันดามันเนี่ยตะลุตงตะลุเตาได้เยอะแล้วก็
อ้อ ครับ
ทางบกยังยังฉีกตั๋วนะยากกว่าทางทะเลมันแบบมาเป็นเรือเป็นอะไรอย่างนี้นะ เออดังนั้นเนี่ย
<chuckles>
ทะเลเนี่ยมัน มันมันเจ๋งแล้วพอไปถึงเกาะเนี่ยถ้ามันทำอาหารปุ๊บนักท่องเที่ยวหนีไปไหนไม่ได้นอนค้างเกาะเนี่ยมันมีผลประโยชน์จากการ
อ๋อ ก็อยู่ในนั้น
ขาย ใช่
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ที่เขาจ้องเงินไปคราวนี้ตอนอธิบดีดำรงพิเดชอะไรเนี่ยก็บอกเฮ้ยทำไมพวกไฟป่าพวกต้นน้ำว่ายน้ำยังไม่เป็นเลยวิ่งไปอุทยานทางทะเลเอามาเสนอผมเห็นท่านดำรงสัมภาษณ์นะท่านก็มีประสบการณ์ตรงโดยการเป็นอธิบดีไงก็มีการย้ายไปพักหนึ่งเฮ้ยนี่ต้องผ่านกระบวนการใครมาเป็นทะเลต้องนั่นมาผมเข้าใจว่าตัวรายได้ก็ฟึบขึ้นมาเฮ้ยแต่มันไม่เยอะ
อืม อืม ครับ ใช่ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็พอคุณดำรงพิเดชหายไปเนี่ยต่อจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวอ่าวมาหยาพังใช่ไหมเกาะตาชัยพังมีข่าวอะไรถ่ายรูปทะเลปะการังตายหมดอาจารย์ธรออกมาโวยวายก็มีการปิดอ่าวมาหยาปิดเกาะตาชัยปิดเกาะยูงแล้วก็มีการเริ่มต้นการปฏิรูปอุทยานแห่งชาติทางทะเลแล้วเราก็ได้รัฐมนตรีสุรศักดิ์ได้จันทรได้อธิบดีท่านที่แล้วชื่อธัญญามาเห็นเขาไปทำอะไรในทะเลผมไม่เกี่ยวนะผมอยู่ในป่าปรากฏว่าทำอะไรไม่รู้อ่าผมไม่ไม่ก็เงินมันขึ้นมาจากจากปีละทั่วประเทศเนี่ยเก็บประมาณสี่ร้อยล้านช่วงอธิบดีดำรงอาจจะได้ห้าหกร้อยล้านอธิบดีธัญญาเล่นไปปีแรกแปด
ครับ ครับ <chuckles> ครับ ครับ
แปดร้อย
อืม
เท่าตัว พันห้า พันแปด สองพัน เกือบ สามพันติดโควิด
อืม อ
ถ้าไม่มีโควิดทะลุ
ืม
สามพัน ใน
ครับ
สมมุติ สองพัน ล้านเนี่ย พี พี เล่นไปละห้าร้อยล้าน
อา
หมู่เกาะ พีพี หาดนก
ครับ
ซึ่งไม่เคยมีประวัติการ พี พี ปกติเมื่อเมื่อก่อนเนี้ยก่อนยุค สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยก็จะได้สักห้าล้านสิบล้านก็เก่งแล้วนี่ล่อไปห้าร้อยล้าน
ครับ อุ๊ย โอ้โฮ
มีหัวหน้า
ร้อยเท่านะครับ
เออหัวหน้าชื่อชื่อหัวหน้าอ้อมสลายุทธตันเถียนผมพูดได้เพราะอะไรเพราะแกลาออกไปแล้ว
ครับ อา
ลาออกไปเมื่อเดือนนี้คำสั่งเพิ่งเนี่ยแกมาจากพีพีแล้วย้ายไปพังงาแล้วเสร็จแล้วก็อ่าวพังงาแล้วตอนหลังก็แกบอกผมไม่ชอบระบบนี้ก็ออกแล้ว
ครับ อืม ครับ
บ้านรวยไม่สนใจละเออแกเป็นนักการเมืองท้องถิ่นยากเขาบอกผมไม่เอาแล้วแต่ฝีมือแกเนี่ยคือทำพีพีจากระดับสิบล้านเนี่ยขึ้นมาห้ามีอยู่ปีจะทะลุพันล้านที่เดียวนะ
อืม ๆ <laughs> เออ ๆ อืม
ไปเกือบจะไปคือหนึ่งในสี่ของทั้งอุทยานทั้งประเทศเนี่ยเขาได้อยู่แล้วแล้วคือเงินตัวเนี้ยโอเคเราเห็นพีพีเละเทะเนี่ยแต่ผมหลับตา
ครับ อืม ครับ อืม
เพราะว่าอ่าวมาหยาเขาปิดมันก็ดีขึ้นกับอีกอันนึงไอ้เงิน
ครับ
พี พี ห้าร้อยล้านเนี่ยมันถูกกระจายไปทั่วประเทศนะเพื่อพัฒนาระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพเพื่อไปเป็นบ้านพักซื้อรถซื้อเรือใช้ทั่วประเทศไงเป็นเงินรายได้ในช่วง
อ๋อ เอ๊ะ ครับ เออ
ในช่วงที่สูงสูงคือปีห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งมันก็ยังเป็นขุมทรัพย์อยู่แหละผมก็ไม่รู้ว่าตีตาหัวหน้าอ้อมเนี่ยผมรุ่นน้องผมปีหัวหน้าอ้อมเนี่ยชักไว้มั่งเปล่าไม่มีหลักฐานแต่ทำวืบขึ้นมาขนาดนี้อธิบดีธัญญาอ่ะพูดกันแฟร์ๆชักไว้มั่งเปล่าไม่รู้แต่
อืม <chuckles> ครับ
รู้ ฟื้นมาแบบสามเท่าตัวเนี่ย
อืมรายได้พุ่งอืม
เออพุ่งนะครับ
ๆ
แล้วก็
ครับ
ก็มีการปิดอ่าวมาหยาปิดอะไรบ้าง มัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ที่บอกว่า
อืม
ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันรายได้ขนาดเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยเขาวิ่งกันไปเปล่า เพราะมันมีแต่งานไง มีแต่การถูกเพ่งเล็ง ถ้าคุณไปเนี่ย คุณก็ต้องเก็บเงินรายได้ให้ได้สูง ถ้าคุณไม่เก็บรายได้สูง แสดงว่าคุณอมเปล่า
ครับ
อ่า มันจะวิ่งไหมอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ลำบากนะ
ครับอืม
นักวิ่งที่ไปเพื่อผลประโยชน์เนี่ย พอมันถูกเปิดข้อมูลมาแล้วเนี่ย คราวนี้มันก็โชคร้ายที่มันมีโควิดมาไง
อืม
มันก็ไม่มีนักท่องเที่ยว
ครับ
มันก็เป็นช่วงที่รายได้ไม่มี
อืม
เขาก็เริ่มตั้งต้นนับหนึ่งกันใหม่ ซึ่งเรายังไม่รู้
อืม ๆ
เพราะนี่มันเพิ่งเข้าฤดูท่องเที่ยวครั้งแรก อันดามันนี่มันมาหลังตุลาคม
ใช่ครับ
เงินที่จะเก็บได้มันต้องเก็บปีใหม่ ปีนี้แหละ ท่านดันไปโดน
ตอนนี้แหละ <laughs>
เออ นี่เลยเนี่ย
เออ ๆ
ช่วงเที่ยวอันดามัน ทะเลอ่าวไทยมันไม่มีอุทยานนะครับ
เออ ครับ
มันไม่มี มันมีเกาะช้างเกาะเสม็ด เกาะเสม็ดคนก็ไม่ได้เข้าอุทยานไปเที่ยวในอุทยานเยอะ มันก็มันก็โอเค
อืมๆ ๆ
เกาะเสม็ดมันเป็นเคสพิเศษ หมู่เกาะอ่างทองก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ คนกว่าจะไป คือทะเลที่เป็นอุทยานแห่งชาติมันมีแต่อันดามัน ซึ่งอยู่ในสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ห้า
อืม
นครศรีธรรมราช
ครับ
ก็เลยเป็นสำนักที่อีกอย่างนะ
อืม เนื้อหอม
เออ มีตั้งสิบ เป็นสิบอุทยานอ่ะ ผมเพิ่งทำกราฟไปผมก็ลืมเท่าไหร่
ครับ
เออ
อื
แล้วอย่างเงี้ย แต่เมื่อกี้คุณออฟถามเรื่องอะไรแล้วผมฟังคุณออฟบ่อยนะ
ม
แล้วผมเป็นแฟนนิวคาสเซิล เออ ผมทำเพจ
โอเค
เออ
<laughs>
เออ ผมนิวคาสเซิล คราวนี้ พวก พวกเนี้ย คือปัญหาคือว่ามันก็เคยวิ่ง แต่ปัญหาของอธิบดีรัชดาเนี่ย มันที่ผมพูดอยู่ตลอดเนี่ย
ครับ
มันโฟกัสผิดจุดเรื่องวิ่งไปทะเลเนี่ย
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาวิ่งทะเลถามว่าผมเห็นด้วยไหมก็ไม่เห็นด้วย
อืม
รับได้ไหมก็ เออเอานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณก็ไปเฝ้าทะเลผมมารักษาป่า ป่าไม่ได้เสียหายอะไรมาก คุณไปวิ่งหาผลประโยชน์ตรงนั้นกัน
ครับ
แต่ระบบทั้งประเทศเนี่ย หนึ่งนอกจากได้เงินน้อยเนี่ย ก็ไม่มีเรื่องอื่น ก็ไปวิ่งกัน ก็เป็นผลประโยชน์ส่วนตัวกันไป
อืม
หัวหน้าที่โดนวิ่ง เอาใครมีเงินก็ต่างตอบแทนก็ว่ากันไป ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยมันมีปัญหาเห็นไหม ได้ซองของใครมา
อา
สำนักโน้นสำนักนี้ สำนักนั้น เต็มไปหมด
ครับ
แล้วก็มีการย้ายที่เมื่อกี้คุณออฟอธิบายมาเนี่ย มันถูกย้ายอย่างเป็นระบบ
ครับ
พอคุณอธิบดีรัชดาเข้ามาเนี่ย ปรากฏว่า รองจากอธิบดีคือรองอธิบดี สามสี่ คนคือช่วยกัน แต่คนที่คุมงบประมาณคุมแผนงานทั้งหมดเนี่ย เขาเรียกผู้อำนวยการสำนัก สำนักอุทยานสำนักสัตว์ป่า
อืม
แล้วก็กระจายไปทั่วประเทศ สำนักต้นน้ำ สำนักไฟป่า สำนักอะไรเงี้ย มีประมาณ ยี่สิบ กว่าคน เป็นข้าราชการ สี่เก้า ที่ทำงานจากอธิบดีธัญญามานะครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างมีผลงานนะ อย่างถ้าผมเล่าให้ฟังอย่างเช่นเรื่องรายได้อะไรเงี้ย
ครับ
ยังไม่เคยทำงานกับท่านรัชดาเลย วันแรกก็โดนคือก่อนหน้านั้นอีกคำสั่งออกก่อนท่านรัชดามาด้วยมั้ง
อืม
แต่ผมไม่ไม่เคลียร์นะ คือถูกย้ายทันที
ครับ ย้ายเลยอืม
โดยไม่ทำงานด้วยกันเลย เนี่ยผมถึงเรียกร้องความเป็นธรรมให้เขาไง
อื มอือ
ย้ายไปเป็นทสจ
ๆ ๆ ๆ
ทสจเนี่ยอยู่ในความดูแลของท่านรัฐมนตรีวราวุธกับท่านปลัดจตุพรเนี่ยเพราะมันเป็นคนที่ไปดูแลทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจังหวัดในจังหวัดต่างๆซึ่งพูดกันตรงๆนะเล่าให้ฟังไม่มีบทบาทแล้วนะครับเมื่อเทียบกับเป็นผู้อำนวยการสำนักของกรมอุทมันโอ้โหงานมันเยอะแยะนะฮะไปเป็นทสจนี่มันงานมันมันมันคนละเรื่องกันนะครับ
ครับ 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 อืมๆ
ทั้งงานทั้งเงินนะครับคนละเรื่องกันอันนี้ไปเป็นคล้ายๆเป็นเอเจนต์ของผู้ว่ากับกระทรวงทรัพย์คือก็ต้องเอาลูกน้องเก่าของอธิบดีธัญญาเนี่ยไปไว้ทสจซึ่งเป็นลูกน้องของคุณวราวุธโดยตรงกับคุณปลัดแล้วเอาทสจซึ่งประสานงานกันไว้แล้วเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ที่ตั้งรอไว้เป็นสี่เก้าไว้แล้วเนี่ยเอามาเป็นผู้อำนวยการสำนักในรุ่นอธิบดีรัชดาแต่ว่า
ๆ ๆ ครับ อืม ครับ อืม
ถ้าทำงานดีผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าว่าไม่รู้ว่าดีไหมเพราะมันแค่เก้าเดือนนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยพอย้ายสี่เก้าก่อนเพราะสี่เก้าเป็นต้นทางแล้วก็ออกคำสั่งให้อ่า สี่แปดเนี่ยนะครับ สี่แปดก็คือผู้อำนวยการส่วนคล้ายๆว่ากับอะไรภูมิลำเนาตอนแรกผมอ่านก็ไม่เข้าใจ
ครับ
ไม่มีคำสั่งอื่นเพราะมารู้ตอนนี้ที่ผอ.ชัยวัฒน์อธิบายอย่างเช่นอย่างผมเป็นผอ.สี่แปดดูอุทยานอยู่ห้าที่อยู่ใต้ผอ.สำนักอีกที
อืม ครับ
มีคำสั่งว่าถ้ามีคำสั่งอื่นใดให้ผมกลับที่ที่อะไรวะตำแหน่งผมตำแหน่งผมเมื่อตอนอายุยี่สิบห้าผมอาจจะติดอาจจะอยู่ที่นครศรีธรรมราชไปเป็นป่าไม้อำเภอเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไต่เต้ามาอธิบดีก็มันมีคำสั่งภายในอธิบดีก็สั่งให้ไปนี่นี่ไปเป็นหัวหน้าอุทยานที่อุบลเป็นหัวหน้าอุทยานเชียงใหม่เป็นพอมาเป็นผอ.เนี่ยมันมักจะไปอยู่ที่ไหนนานมีครอบครัวอยู่ตรงนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อาครับ
อ่ามันก็ผ่านมาไม่รู้กี่ตำแหน่งแล้วจะขึ้น สี่เก้า อยู่แล้วแต่บอกว่าคราวนี้ถ้ามีคนสมมติมีคุณออฟมาแทนผม
อืม ครับ
ผอ.ออฟก็อยากมานะอ่า
เออ
ผมผมไม่ต้องบอกใครเลยผมต้องเด้งไปอยู่ไอ้ตำแหน่งสมัยที่มันอยู่ของผมจริงๆเออเมื่อ
อันเก่า
ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วโดยไม่รู้มีงานหรือเปล่าโดยไม่รู้
อ๋อ อืม
มีโต๊ะทำงานหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ครับอืม
ถ้าผมไม่อยากไปผมก็ต้องไปหา
ๆ ๆคือ ต้องจ่าย
ใครที่ช่วยช่วยเหลือผมได้
อา
ที่ผมไปไปไปยื่นข้อเสนออะไรให้เขาได้แล้วคนใหม่เขาบอกว่าผมจะมานี่ผมก็บอกเอ้ยงั้นผมเฮ้ยหรือถ้าผมไปแล้วผมเฮ้ยมันอยู่ไม่ไหวผมขอกลับได้ไหม
ครับ ครับ
อันนี้สมมุติผมแพ้มีคนใหม่คุณออฟเข้ามาผ่านไปแป๊บนึงคุณออฟอย่าโดนว่าเนี่ยมีคนเขาจะมาแทนคุณออฟ
อืม <chuckles> ครับ
คุณออฟเขาเพิ่งไปกู้หนี้ยืมสินมากะจะมาถม
เออ
เออสองต่อ
อ๋อ มันก็เป็นเป็นวัฏจักรของมันแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์?
คือคือ มันก็จะเป็นคล้ายๆมันคือที่ผ่านมามันไม่ได้มีคำสั่งแบบนี้ไงมันก็อาจจะมีคนวิ่งมีคนอะไรบ้างแต่มันจะเป็นจุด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 อันนี้มันเป็นระบบใช่ไหมมันมีอย่างที่ผอ.ชัยวัฒน์บอกอ่ะคือมีการอะไรนะย้ายทุกๆสามวันมันย้าย
เออ ครับ คือ อือ
<laughs> แล้วก็พอต่อจากรุ่นนี้มีคำสั่งนี้ใช่ไหมใครใคร
ครับ
จะติดต่อดีลใครได้ก็จัดทัพในส่วนนี้ เพราะว่าจากเงินจากอุทยานเนี่ยจากส่วนกลางลงไปต้องผ่านตรงนี้
อืม
ตรงนี้ลงไปหาห้าอุทยาน
ครับ
ห้าอุทยานจะขึ้นมาเท่าไหร่ เท่านี้ก็ขึ้นมา คือมันต้องเอาเงินลงไปก่อน
อืม
เอาเงินงบประมาณ คือเมื่อก่อนเนี่ย เรื่องที่จะไปอันดามันเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ยุ่งกับค่าใช้สอยนะ
อืม
มันไปหาผลประโยชน์จากการเก็บตั๋ว เก็บตั๋วผีตั๋วไม่ผี
ครับ
ตั๋วอะไร เอาเงินมา ฉันได้ไปอยู่ ฉันได้เท่านี้ ฉันแบ่งให้นายเท่านี้
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องของไปทำมาหากินแบบนั้นนะ
ครับ
แต่อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของค่าใช้สอย เพราะมันเป็นระบบทั้งประเทศ ค่าใช้สอยก็คือว่าอุทยานได้งบประมาณแผ่นดินมาเท่านี้
อืม
ฟีดลงไปผ่านผอ.สำนัก
ครับ
ผอ.ส่วนลงไปที่พื้นที่ แล้วก็กลับมาเท่าไหร่ ไม่ได้ชักไว้ก่อนนะ
ครับ
คุณต้องปล่อยเงินลงไปก่อน มันถึงต้องมีซองกลับมาไง
อืม ครับ
นึกออกไหมมันต้องเอางบประมาณแผ่นดินเนี่ยฟีดไป
อืม อืม
แต่การเข้าไปหาประโยชน์อันดามัน
ครับ
เป็นประโยชน์สมมุติเงินข้างนอกเข้ามา ไม่ใช่เงินงบประมาณแผ่นดินเป็นหลัก
ครับ
คนละเรื่องนะ คนละ คนละแบบเลยนะ
อืม ครับ
ผมถึงบอกว่างาน แล้วคราวนี้ปริมาณถามว่าคนอื่น อธิบดีอื่นมีบ้างไหม ไม่รู้
อืม
เคยได้ยินไหม เคย ผมว่านึกขึ้น
ครับ
ผมจะเปรียบเทียบยังไงดีวะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็ได้ยินมาตลอดอะ
เออ
ก็ได้ยินระดับอ๋อ
เหรอครับ?
เขามีเปอร์เซ็นต์นะ อ๋อ เขานี้ด้วยเหรอ ผมก็ เออ ฮะ เออ โอ้ พอมาถึงตัวเลขที่ผอ.ชัยวัฒน์บอกมาผม
อืม
เฮ้ย โอ้โห
<chuckles>
มันเป็นปรากฏการณ์ไง
ครับ ๆ
ถ้าขนาดเนี้ยทุกคนก็บอกอย่างนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันคล้ายๆว่าเขาใช้คำว่าดูแลกัน
อา มัน มันมีมานานแล้วแหละ
ให้เธอเธอให้ฉันเออ
คือผมพูดได้ไหมอาจารย์ว่ามันไม่
บางทีไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าคุณวราวุธนะ เออ แต่เขาเอาไปดูแลการเมือง
ครับ
เอาไปกินเลี้ยงกันบ้าง
อา
เอาไปซื้อ มันมีค่าใช้จ่ายที่ไม่มีงบราชการ
อา อา ๆ ๆ ๆ ครับอืม
ที่ผู้ใหญ่เขาต้องใช้
ๆ
บางทีก็มีจริงๆนะ
อา
ใช่ไหม
แต่ แต่แต่เหตุผลในการจ่ายมันต่างกันไง
อันนั้นก็
ใช่ไหมครับ?
อัน อันนั้นเนี่ยมัน มันระดับ อ๋อเหรอ เยอะ เออ ก็เยอะเหมือนกันนะ แต่อันนี้มันเฮ้ย
<chuckles>
ขนาดนี้เลยเหรอ ที่ผอ.ชัยวัฒน์เขาให้มา
เออ
ถ้าขนาดนี้ปุ๊บ
ครับ
ผมก็คุยกับพวกหัวหน้า คือทุกคนกระเทือนหมด
อืม
แต่เดิมเนี่ย มัน มันทำงานได้
ครับ
มันพอทำงานได้ มันไม่ถูกอะนะ
อืม
แต่มันพอทำงานได้
อืม
แต่ตอนนี้มันกระเทือน
อืม ครับๆอาจารย์
มันถึงขั้นกระเทือน ถึงขั้นเดือดร้อน มันถึงขั้นไม่มีเงินใช้ให้ครบปี
อืมต้องไปกู้อืม
มันถึงขั้นไม่สามารถจัดจ้างเจ้าหน้าที่ ที โอ อาร์ ให้ครบได้ มัน
ครับ
เออ มันเดือดร้อน
เออ ครับ ๆ อาจารย์ พอดีเวลาเราไม่
คือเป็นปะ
ไม่ ไม่ได้เยอะเท่าไรนะครับ อยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายนิดหนึ่งว่า
เออนั่นแหละ
หลังจากเนี้ยเราจะต้องตามต่อ แล้วต้องดูอะไรต่อหลังจากนี้ครับ เพราะว่าทางอธิบดีเองเนี่ยท่านก็ประกันตัวออกไปสู้คดี อาจารย์หวังว่าเรื่องนี้มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับ สังคมไทยได้มากน้อยขนาดไหนไหมครับ?
ผม ผมมองไปที่คนที่เขาโดนย้ายอย่างไม่เป็นธรรมอะ เขา เขาก็น่าจะรวมกันเพื่อที่จะได้
อืม
ได้ ได้กลับมาหรือได้มาทำงานที่เขาเป็น
อือๆ
เป็นวิชาชีพเขา อันนั้นเรื่องนึง กับอันที่สองเนี่ย
ครับ
ผมไม่ค่อยพูดตรงๆนะ ผมไม่ค่อยสนใจว่าอธิบดีรัชดาจะติดคุกจะหนีจะอะไรของแก ผมสนใจว่า
อืม
เอ่อ นายกเนี่ย เอาอธิบดีรัชดาไปไว้สำนักนายกเนี่ย แล้วมันเหลือเวลาอีก สองสาม เดือนเนี่ย จะ จะให้คุณวราวุธกับคุณจตุพรเนี่ย ให้ใครมาเป็นอธิบดีเพื่อกู้ภาพลักษณ์
อืม
เพื่อจะบอกผมซึ่งเป็นคนรักป่าดูแลป่าสนใจป่าว่า
อ๋อ
ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกนะ
อา ๆ
แค่ถ้าเกิดเราได้อธิบดีตัวจริงมา
อา
คนอย่างผมเนี่ยผมรู้
ครับ
อ๋อ ก็ซื้อเวลา อ๋อ เหมือนเดิม อ๋อ ก็คือรัชดาสอง
<chuckles>
อ๋อ ก็คือ
อ๋อ
ผมก็รู้แล้ว ก็คือเครือข่ายเดิม แต่ว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สมมุติว่า
อืม
คือที่ผมใช้คำว่ามูลนิธิสืบแถลงว่าขอคืนความเป็นธรรม ก็คือคืนระบบที่มันค่อนข้างจะอยู่กันได้เหมือนเมื่อก่อนเนี้ย ทรัพยากรอยู่ได้
ครับ
ไอ้คนจะมีเครือข่ายแล้วก็ ก็นิดหน่อย คราวนี้เราก็จะมองเห็นว่า เอ่อ คุณประยุทธ์เอาจริงไหม คุณ อ่า วราวุธเอาจริงไหม คุณนี้ ซึ่งมันเป็นงูกินหางไง เพราะว่ามันมีข่าวว่าคุณรัชดาเป็นน้องคุณ
ครับ
อ่า น้องเพื่อนของคุณประยุทธ์
อา
แล้วก็มาเป็นอธิบดีกระทรวงก็ต้องเอามากระทรวงมาคุณรัชดามีผลประโยชน์ก็จะคราวนี้ก็บอกว่าสาวถึงกระทรวงไหม คุณ อ่า ท่านปลัดก็บอกไม่รู้
อือๆ
แต่คราวนี้คุณรัชดาไปเก็บนี่
อืม
เฮ้ยผลสอบเนี่ยมันมามัน คราวนี้ถ้าเกิดคุณรัชดารับคนเดียวเหรอ คุณรัชดาบอกไม่ใช่ อันนี้ก็
อืม
ใช่ไหม มันดังนั้นเนี่ยคุณรัชดาอาจจะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ว่าทำอะไรให้ผมบ้างป่ะ ระบบไอ้ข่าวอันเนี้ย
อืม
นอกจากไปทำให้คุณรัชดาเดือดร้อนเนี่ย ทำอะไรให้ผมหมายความว่าเอาใคร
อืม อือ ๆๆ
เพราะว่าคุณรัชดาเคลียร์ทั้งระบบ
คือในอนาคตต่อไป
เซตทั้งระบบ
อืม
ใช่ไหม คุณประยุทธ์เนี่ยกับจะไฟจะสั่งให้คุณวราวุธกับคุณจตุพรเนี่ยมาทำอะไรกับระบบนี้
ครับ
เขาบอกเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องดูเป็นตัวบุคคลแบบแบบท่านจตุพรท่านว่าอย่างนี้นี่เดี๋ยวค่อยๆดูไปเฮ้ยผมไม่เคยรู้เรื่องทุจริตเอาอย่าง
อา
นี้ใช่ไหมว่าไม่มีอะไรผมก็รู้เราก็รู้จักคุณมากขึ้นแต่ก็เท่านั้นเองไปทำอะไรได้ใช่ไหมแต่มัน
ครับ อืม ๆ
รัชดาติดคุกไปหรือหนีไปหรืออะไรมันไม่ได้มีผลอะไรไอ้ผลจริงๆอ่ะมันอยู่ที่เราจะได้ใครหรือได้ระบบอะไรมาต่อจากนี้
อืม หลังจากนี้ครับ
ใช่ผมสนใจตรงนั้น
ๆๆ ได้ครับ อาจารย์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าชวนอาจารย์มาพูดคุยเพิ่มเติมให้เวลานานกว่านี้
ครับ
เดี๋ยวไว้ชวนคุยเรื่อง
ได้
Newcastle ด้วยนะอาจารย์ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ
ยินดี อาจจะยินดีเรื่องนี้ไม่ค่อยยินดีเรื่องนิวคาสเซิลดีกว่าโอเค
<laughs> <laughs> โอเคครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ